สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็บ่ถนัดในการไลฟ์สดเนาะค่ะ มีคนเข้ามาดูหรือเปล่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะลาวพัฒนา มีใครเข้ามา เข้ามาหนึ่งแล้วก็ทักทายกันแน่ สวัสดีกันก่อนค่ะจังสิเห็นเนาะค่ะเนาะ วันนี้มีลาวสมศรีมาให้ แล้วก็เล่า เลขมีที่มา แล้วก็ อาจารย์ไอติม อาจารย์ไอติมเขาเลขใหญ่เลยเนาะค่ะเก้าสี่เนาะ แล้วก็ ที่สำคัญสมศรีค่ะ สวัสดีทักทายกันก่อนค่ะ ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพ ลาวสมศรี สวัสดีครับแม่แดง สวัสดีค่ะ คุณพิกุลชัย คุณใหม่ คุณศรีสุรัตน์ คุณแก้ว ขอบคุณค่ะ ผู้ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกเด้อค่ะเด้อได้ยินเสียงเจ๊แดงชัดเจนบ่ค่ะ เบี้ยแก้กับปู่ศิลาลดราคาเนื่องในเจ๊แดงไม่ถูกหวย ท่านก็ไม่ถูกลดสามเก้าเก้านะคะ ไม่ว่ากระบองไม่ว่าเบี้ยแก้แล้วก็เหรียญปู่นะคะ อันนี้คือลาวพัฒนา ของตาปากน้ำโพนะคะ ถ้าแคปแคปได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิรชัย คุณนนนนท์สวัสดีค่ะ คุณสุทิศชัดเจนค่ะ คุณบอกเนาะ อ่านบ่ได้ก็ขออภัยเด้อค่ะ คุณสุทัศน์หรือคุณเอาสี่สี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่สี่สี่หนึ่งสี่สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ เราไปดู เพื่อนบ้าน เบิ่งสมศรีเนาะเปิดไปเรื่อยๆสิเห็นสมศรีค่ะ อันนี้สองห้าเจ็ดแปดกำลังดังนะคะ นี่สมศรีคือกันเลยค่ะสองห้าเจ็ดแปดเนี่ยสองห้าสองเจ็ดสองแปดแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ คือคือกันกับสมศรีเลยตัวนี้ค่ะเพิ่นอยู่เจ๊แดงก็อยู่ในกลุ่มค่ะ อยู่ในกลุ่มมากมายเลยค่ะ เจ๊แดงแชร์ลงในกลุ่มแล้ว ผู้ใดสิแอดไลน์กลุ่มศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดนี่ค่ะลาวมีที่มาเนาะค่ะเนาะสี่เก้าหกสามสี่เก้าเขาก็เศร้ารับไปแล้วซื้อหกสามก็ได้ค่ะเก้าหกสามนะคะ สวัสดีค่ะ คุณน้อง ขอ แมนรวยๆค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้อาจารย์ไอติมเด้อค่ะเด้องวดก่อนเพิ่นก็เข้า ลาวเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะ หกสองหกสามหกสี่ค่ะ ถ้าซื้อสี่เก้าเก้าสี่บ่ได้ก็ซื้อหกสี่แล้วค่ะสี่ห้าซื้อบ่ได้ก็ซื้อหกสี่เลยค่ะ เจ๊แดงว่า แสงไฟค่ะ สวัสดีทักทายกันร้อยกว่าคนนะคะ เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆก็จะเห็น อันนี้ก็เข้าอยู่นะคะ รอบก่อน เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปด <coughs> เอาจักสิบนาที อยู่ในกลุ่มเลขจนวิ่นเลขค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้เบิ่งสมศรีเปิดไปเรื่อยๆน่าจะเห็น นี่ค่ะแนวทางชุดสี่ตัวหกสามเจ็ดแปดนะ เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดหกแปดสามแปดหกสาม หก สามเจ็ดแปดสามเจ็ดหกหกเจ็ดแปดหกแปดสาม ลาวพัฒนาของแอดน้ำเนาะค่ะ ของแอดน้ำอันนี้ลาวตาปากน้ำโพบอกไปแล้ว อันนี้บอกไปแล้ว รูปรอนี่ให้สี่เจ็ดสี่แปดเก้าแปด สี่เก้าแปดไม่ตามแล้วจะเสียใจเพิ่นว่า วันนี้ขอให้รวยๆนะคะรวยๆไปน้ำกันค่ะ คุณนิตยาค่ะ สวัสดีค่ะ ลาวตัวนี้หกเก้าสี่ห้างบน้อย งบน้อยแค่นี้พอสี่ห้าห้าสี่นะคะ เสื้อถือได้เสี้ยนต่างๆอยู่ในกลุ่มใหญ่นะคะ กลุ่มเฉพาะหวย ห้ามาห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกค่ะ อันน้อยตัว นี่ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็แม่นคือกันคือสมศรีเลยค่ะ เปิดไปเรื่อยๆจะเห็นสมศรีนะคะ เจ๊แดงแช่ลงในกลุ่มหลาย สองห้าเจ็ดห้าเจ็ดสองค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ สมศรีเอาแคปหน้าจอค่ะ เจ๊แดงซื้อแบบใด งวดก่อนออก ออกตัวใดฮะ งวด งวดที่ผ่านมาบ่ถือค่ะงวดที่ผ่านมาบ่ถือ ถูกมาสองสามงวด งวดที่ผ่านมาบ่ถูกนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิตยคุณสวัสดีค่ะ คุณแม่แดง คุณนันทศักดิ์นะคะ รูดห้า ห้าสองเจ็ดแปด สองเจ็ด ห้าเจ็ดแปดสองเจ็ดสี่เจ๊แดงไม่ได้ซื้อตัวเดียวแต่เจ็ดสี่ค่ะท่านผู้ชมสองเจ็ดก็ซื้อเจ็ดห้าก็ซื้อเจ็ดแปดก็ซื้อ บ่ซื้อแต่เจ็ดสี่ยังบ่ได้ซื้อเลยค่ะ เพราะว่าในนี้เพิ่นไม่มีสี่เนาะ ห้าสองเจ็ดแปดนี่เจ๊แดงซื้อแบบนี้ เจ๊แดงซื้อห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด สองเจ็ด เจ็ดแปดค่ะ แต่ว่าสองแปดนี่บ่ได้ซื้อ สองแปดก็ออกบ่อยกับพอๆกันกับสองเก้าเนาะ ส่วนมากจะออกสองเก้า สี่เก้า สี่ห้านี่บ่อย สี่หนึ่งก็บ่อย สองสี่ก็ยิ่งบ่อยนะ เลขลาวนะ อ่ะ จะไม่หนีไกล ทีนี้มีเคล็ดลับอันหนึ่ง พหัสกับแม่น้องคำแพง เคล็ดลับที่ว่าหวยลาวพัฒนา โอ้ยบ่แม่นหวยฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี น่ะมาซื้อลาวจะออกบ่อยค่ะท่านผู้ชมนะ จะออกบ่อย งวดสองแปดก็ออก วี ไอ พี ออกสองแปดเนาะเพิ่นก็มาออกลาวอยู่สองแปดกับแม่น้องคำแพงซื้อแบบนั้นฮานอยสามนอยนี่นอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นี่ จะออกมาออกลาวตลอดเพิ่นว่าน่ะ จะพลาดน้อยเพิ่นว่ามื้อนี้ออกตัวใด เดี๋ยวเจ๊แดงพาไปค้นหาเนาะค่ะ แคปหน้าจอได้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่คือลาวสมศรีค่ะ ถูกมาสามงวดผิดมาสามงวดก็มี ถูกมาสี่งวดผิดมาสามงวดก็มี ทีนี้ถูกมาสองงวด ผิดมางวดหนึ่งแหละค่ะบัดนี้งวดนี้สิผิดบ่มื้อนี้นะคะ วันที่สามสิผิดบ่ถ้าบ่ผิดน่ะก็น่าจะเป็นห้าสองนะคะห้าสองห้าเจ็ดนี่แหละ ถ้าบ่ผิด ถ้าบ่ถูกที่มันจับคู่ให้ มันจะมาออกห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชมห้าเจ็ดน่ะก็สมควรซื้อไว้ เจ๊แดงเคยซื้อนำเพิ่น เพิ่นก็จับคู่ให้บ่ถูกจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเจ๊แดงเอาห้าเจ็ดมาจับ มันจะมีหนึ่งสี่แม่นบ่สี่หนึ่งมันก็ออกสี่หนึ่งงวดนั้นห้าสามบ่เขาเจ้าบ่ถูก จับคู่บ่ถูก เจ๊แดงก็จับคู่ถูก เพราะว่าเอาที่ตรงที่ห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดนี่ แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดแปดจับแบบนี้เนาะ แล้วก็อาจารย์ไอติมให้หกนะคะ ตุดพวกนี้ส่วนมากจะออกจะออกล่างค่ะท่านผู้ชม จะออกล่างส่วนมากจะออกล่างที่แนมๆมาก แต่ว่าของอาจารย์ไอติมนะหก หกสามน่าจะออกบนอาจารย์ไอติมนะ ตัวนี้ก็เข้าบ่อย แต่ก็บ่บ่อยปานใดเนาะแอดหนุ่มนี่เพิ่นก็มีห้าแปดห้าเก้าสี่แปดสี่เก้าสี่เก้าก็มาดังเด้งวดนี้เจ้าบ่ใครรับเนาะสี่ห้าตัวเด่นก็เคยออกอยู่ ถ้ามาออกสายเฮามันก็จะน่าติดห้าแปดนะ ถ้าตรงกับสมศรีก็จะมีห้าแปดค่ะสำหรับน้อยไอ้ลาวตัวนี้ก็ถูก ถูกบ่อยเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเอ้าเจ็ดแปดตรงกับสมศรีค่ะเจ็ดแปดตรงกับสมศรีเลยนะคะนะนี่แซลงมา นี่คือสมศรีค่ะ สมหน้าสมศรีเนาะ เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดรูปแบบใหม่มันดังหลายค่ะ ดังอยู่ในกลุ่มคนถูกดีหลาย เพิ่นเลยเฮ็ดมาแบบใหม่เพิ่นบ่ใส่ชื่อ แล้วเพิ่นเอามารูปผู้หญิงแปะ การวางตัวเลขแต่ก่อนเพิ่นสิวางสี่แค่สี่คู่ ตอนนี้เพิ่นมาวางสามคู่พร้อมกับสามตัวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสี่ตัวนี่เพิ่นวางไว้ให้ตลอดละห้าสองเจ็ดแปดแบบนี้เพิ่นจะวางให้สี่ตัว แล้วก็เพิ่นจับจับคู่ให้สี่คู่ บางครั้งเพิ่นจับคู่บ่ถูกเราก็จับคู่เอา ห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดแบบนี้นะเนาะ ใครมาคะ ยาย ย่าทำงานอยู่ลูก คำแพงแน่ๆเลยมานี่ เลขท้ายสามตัวแปดเก้าสี่ เก้าห้าสี่ อ้าว ลูกหลาน ย่าไลฟ์สดอยู่ค่ะ ย่าไลฟ์สดอยู่ ย่าทำงานอยู่ โอ้อยากเข้ามาหาย่า อืมน้องคำแพงอยากเข้ามาหาย่าอ่ะค่ะ เก้าสี่ห้าสี่แปดห้าเก้าแปดหวยรัฐบาลสิมาออกหวย แต่บางครั้งเขาเจ้าก็หยุดรับนะเก้าสี่กับห้าสี่เนาะเนาะค่ะเว้าในเลขกัน เดี๋ยวสิเอาฮานอยที่มันออกตัวใดสถิติมันเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วเจ๊แดงก็สิขอตัวกลับลาหาฮานอยมาฝากท่านผู้ชมก่อน เป็นไรลูก ใครว่า นี่แพร่สะบัดไปในกลุ่ม เดี๋ยวหาฮานอยกันฮานอย วี ไอ พี ยังบ่ออกเด้อค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะหาเอาเนาะค่ะเนาะฮานอย วี ไอ พี ฮานอยพิเศษออกห้าสามหกกับห้าห้านะคะห้าสามหกกับห้านะห้า วี ไอ พี ปกติออกตัวใด ปกติออกหรือยังบ่ทันแจ้งผลฮานอยปกติออกเจ็ดห้าอ้าวเดี๋ยวเจ๊แดงเขียนใส่นี่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งออกเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเจ๊แดงเขียนแล้ว วี ไอ พี ยังยังบ่ออก วี ไอ พี ยังไม่ออกค่ะ รอสักครู่ค่ะเจ๊แดงเขียนให้นะคะฮานอยฮานอยปกตินอยปก ออกห้าเจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์แปดเดี๋ยว ชอบไปออกลาวเขาเจ้าว่านั่นนะน้องแม่น้องกำแพงกับพหัสบอกเลย แล้วก็ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิ พิออก ห้าสามหก ห้าสามหก ข้างล่างออกห้าห้าอ้าว ห้าห้า นะคะ ได้มาแล้วค่ะ ก็ยังเหลือ วี ไอ พี ติดหายแล้วค่ะ ห้าสามหกกับห้าห้าแล้วก็ห้าเจ็ดห้าก็ศูนย์แปดค่ะ ค่ะ ขอของสมศรีมาบ่ทันบ่ค่ะ มาไม่ทันใช่ไหม เด็กล็อกวงในเจว่าซั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเขามา มารวยฮานอยไปด้วยกัน สมศรี ใช้ไปแล้วได้เด้ สมศรี เดี๋ยวหาให้อีกค่ะ นี่ตัวหนึ่งค่ะ เออ ห้ามเผยแผ่นี่ หกสี่สองเจ็ด หกสี่สี่เจ็ด แล้วก็หกสองนะคะ อาจจะมีสมศรีอยู่ในนี่อยู่ ในกลุ่มนี้นะคะ สมศรีแชร์ไปทุกกลุ่มเลย อันนี้ฮานอยประหัส ลาวประหัส ก็ไม่ เดี๋ยว บ่ทันได้แชร์บ่นี่ ดอลลาร์ นี่ไง อะค่ะ นี่สมศรีค่ะ สมศรีเจ๊แดงสิได้ขอตัวลงนี่บัดนี้ สวัสดีค่ะ เจ๊แดงวันนี้ขอให้รวยๆค่ะ ล่าง วี ไอ พี ออกแปดหกมันบ่ อ๋อ ตอนนี้ออกออกล่างอยู่ ยังไม่ออก แปดหก เดี๋ยวเจ๊แดงเขียน บ่เห็นบ่ค่ะ อ่ะ นี่ลาวสมศรี V V ล่างเนาะ ล่างแปดหก วี ไอ พี แปดหกล่าง ล่างแปดหก จะต้องติดห้าติดแปดบ่ หรือจะเป็นแปดห้าห้ามาแห้งเนาะ ซื้อหกสามห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์แปดแปดหก แล้วก็บนตัวบน วี ไอ พี อีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แม่น้องคำแพงเพิ่นก็มักซื้อจั่งซั้นล่ะกับพหัส จับคู่ออกหลายตัวคือกันเนี่ยเนาะ สมศรีน่ะออกหลายตัวคือกันเด้ เห็นบ่ค่ะ ห้าสองเจ็ดแปดสองห้าห้าเจ็ดแปดสองเจ็ดสี่ ห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดข้างล่างนี่เด้อค่ะเด้อสี่ตัวนี้วินเอา วินจับวินเลยค่ะห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดนะ สองเจ็ดสองแปดบอกแล้วก็เจ็ดแปดจังซั่นนะ แต่เพิ่นเพิ่นจับคู่ให้กับแม่นอยู่คือกันเนาะ แม่นอยู่คือกัน แต่ว่าเจ๊แดงก็จับทุกตัวนะคะเพื่อบ่พลาด แต่ก่อนมันจับคู่ให้สี่ตัวน่ะจะเข้าบ่อยคือกัน ตอนนี้เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่เพราะว่าคนรู้จักหลาย มันดังค่ะ อยู่ในกลุ่มดัง เจ้าเขาก็จะระวังไม่ค่อยขายให้เนาะ ถูกบ่อย ค่ะ เจ๊แดงขอตัวลงไปก่อนเนาะผู้ใดมาหลังก็จั่งมาเบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดสนใจครีมสนใจสบู่ก็ทักมาสนใจแคลเซียมแคแม็ก แล้วก็บำรุงสายตาไผมาเบิ่งไลฟ์นี่สี่ร้อยบาทเนาะค่ะ คู่ละลดราคาให้อีกจากสี่ร้อยห้าสิบลดลงมาอีกบ่อยากถูกเลขหลายท่านผู้ชมก็บ่มีเงินเจ๊แดงก็บ่มีเงิน เบิดไปนำเลขเลยมาลดราคาให้เลยค่ะ ครีมก็พัน สองร้อยห้าสิบบาท ถ้าอยากได้ราคาใดโทรถามแอดมินเฮาเลยค่ะศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ อันนี้ก็ลดไปเลยค่ะ เบี้ยแก้ปูศิลานะ เบี้ยแก้ปูศิลา แล้วก็กระบอง กระบองท้าวเวสสุวรรณก็เหรียญปู่สุลาศิลา เอาไปเอาจากวัดเพิ่นเนี่ยค่ะเจ๊แดงโอนเงินเข้าบัญชีทางวัดเลย รับรองของแท้แน่นอนไปมื้อนั้นกับพหัสกับเดือนสกาว นะคะ เอามาใส่กรอบห้าสิบตังค์สลึงหนึ่ง เนี่ยก็ได้เลยค่ะ พอดีแขวนคอ พระเจ๊แดงก็ใส่อยู่ตอนนี้นะ แต่ว่าองค์ใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้คือพิมพ์เล็ก ได้ในราคานี่ สามเก้าเก้านะคะ เอามาจากวัดเพิ่นเลยค่ะ เอามาจากวัดโอนเงินให้ทางวัดเลยนะคะ รับรองของแท้แน่นอนเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ